สวัสดีครับผมว่าไอสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้ผมก็มากับ Nissan Navara เปิด cab ได้ตัวนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับราคาแบบโคตรถูกเลยนะคันนี้ผมขายเพียงราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาตัดสดตัดโปรตัดเน็ตทุกอย่างเลยนะครับนี่คือราคาเงินสดนะหรือถ้าซื้อผ่อนก็ขายให้ราคานี้นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้มีอะไรกันบ้างมาดูกันเลยครับอย่างแรกครับคุณลูกค้าคันนี้เนี่ยค่างวดปกติอยู่ที่ หกเจ็ดพัน ใช่ไหมแต่วันนี้ผมให้คุณลูกค้าผ่อนเพียง สามพัน ตลอดทั้งปีไปเลยหมดจากปีก็ผ่อนที่ หกเจ็ดพัน แค่นั้นเองครับคุณลูกค้านะแล้วคันนี้ครับช่วยดาวอีก สี่หมื่น บาทนะครับปกติมันจะราคาสามเก้าเก้านะช่วยดาว สี่หมื่น ก็เหลือยืนกู้ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้นเองนะครับสำหรับคันนี้มาดูกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้ซื้อกับป๊อปได้อะไรบ้างอย่างแรกเลยครับให้ดูที่ห้องเครื่องกับความสวยงามของคันนี้ก่อนเลยนี่ครับสวยงามมากนะครับใหม่กิฟเดิมนะครับต้องพูดอย่างนี้รถของผมนะครับรับประกันถ้าพี่ซื้อไปแล้วเครื่องเกียร์มีปัญหาอะไรก็ตามผมดูแลฟรีถึงที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยหนึ่งปีเต็มนะครับนะอ่ะแล้วมาดูกันต่อครับในเรื่องของบอดี้รอบคันนะครับถ้ามีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กับไม้ผมยินดีซื้อคืนนะครับการันตีไม่มีแน่นอนและรับผิดชอบทุกการโอนให้เลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะมาดูกันเรื่องในของตัวรถกันบ้างนะครับว่ารถคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้อะไรกันบ้างนะครับ <coughs> ตัวนี้ครับกระจังหน้าเป็นตัวแบบใหม่แล้วนะคือสวยมากนะครับ เอ็น พี สามร้อย ตัวนี้เนาะเนี่ยครับพี่คือสวยมากนะครับนี่แม็กนะครับตัวนี้มาจากโรงงานนะครับเป็นล้อท้าจากโรงงานสวยๆเลยแต่ถ้าคุณลูกค้าชอบจริงเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแม็กให้นะครับมาพร้อมบันไดข้างนะติดเนี่ยครับติดคิ้วมาอย่างสวยนะครับว่านาวาร่านะครับผมเนาะนี่ครับเรามาดูกันต่อในตัวเชื้อเพลิงนะครับตัวนี้จะเป็นแบบดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับข้างหลังครับนี่สวยนะครับข้างหลังผมว่าเอ้ยรุ่นนี้ทำออกมาดีนะครับมาสวยนะมาพร้อมบันไดท้ายนะครับนี่อันนี้นะครับทำแบบอย่างเงี้ยให้มันรู้สึกว่าเอ้ยมีอะไรมากกว่าปกติจากกระบะธรรมดานะครับอ่ะในเรื่องของแม็กไลเนอร์ด้านหลังครับสวยงามมากสภาพเหมือนยังไม่ได้ใช้งานอะไรเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันด้านหน้ากันบ้างนะครับว่าเป็นไงบ้างแต่ตัวเนี้ยไฟท้ายถือคำว่าออกออกทำออกมาได้สวยนะแล้วด้วยคำว่าตัวปีสิบเจ็ดอ่ะมันดูใหม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ด้วยนะครับผมสวยๆเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะรถตัวนี้เหมือนที่บอกครับเป็นกุญแจอย่างนี้นะครับแบบสวยๆเลยนะคันนี้อ่าเป็นกุญแจรีโมทอย่างนี้เนี่ยครับล็อกได้ปลดล็อกเพียงกดนะครับนะ โอเคครับเปิดแถบข้างในข้างในได้นะครับเปิดวิธีการเปิดก็จับตรงนี้ครับ เอื้อมมือไปจับเนี่ยครับมันจะมีให้เราเปิดตรงนี้ นะครับนะมีให้เราเปิดตรงนี้นะครับตัวนี้ถือว่าสวยนะครับข้างหลังจะเป็นเบาะหนังนะครับที่นั่งด้านหลังจะเป็นหนังนะสวยๆเลยแต่ข้อดีตรงนี้ครับคุณลูกค้าให้ดูตรงนี้เลยโอ้โห กระบะแคบมีแอร์หลังให้ครับคุณลูกค้าหายากมากผมบอกเลยตรงนี้คือแบบโอ้โหให้มาสุดอะจริงๆให้มาสุดจริงๆแบบเฮ้ยตกใจเลยนะครับผ้าให้ความรู้สึกเหมือนว่าเป็นผ้ากำมะหยี่ด้วยนะตัวนี้นะไม่ใช่ว่าธรรมดานะข้างในจะเป็นสีเบจหรือว่าสีครีมนะครับตัดกับสีเทาเข้มนะตัวนี้นะครับให้ดูด้วยเออดูดีมีระดับนะครับอ่ะเราก็เหยียบสตาร์ทได้เลยนะครับ โอเคครับผมคันนี้นะครับปี สองพันสิบเจ็ด รถเจ็ดเอ่อรถสามปีไมล์ห้าหมื่นถือว่าวิ่งน้อยมากนะครับไมล์ห้าหมื่นถือว่าวิ่งน้อยมากจริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้เนาะแล้วในเรื่องของตัวรถครับผมมีหก speed นะครับหก speed คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตรงนี้นะครับนะโอเคนะครับคือสวยมากจริงๆนะในเรื่องของตรงนี้ดูครับผมมีแค่หก speed แล้ววิธีเข้าเกียร์เนี่ยเข้ายังไงใช่ไหมครับเนี่ยสมมุติมันเข้าเกียร์เนี่ยอันนี้มันของมันไม่ของมันไม่ใช่เกียร์เดินหน้านะครับมันเป็นเกียร์ถอยนะเนี่ยไอไอตัว R เกียร์ถอยนะครับคุณลูกค้านะวิธีที่เราจะเข้าเกียร์ R เนี่ยให้เรากดลงไป ชึบมันถึงจะเข้าได้เห็นไหมอ่าดูนะครับถ้าเราผลักอย่างเดียวนะครับเห็นไหมมันของมันไม่ไปแต่ถ้าเรากดปุ๊บมันจะมาได้อีกเห็นไหมอ่านะครับกดลงนะครับกดลงเป็นระบบ safety ที่ว่าดูดีนะครับเนาะในนี้ครับนี่ก็คือโฉมหน้าของรถตัวนี้นะครับนะในเรื่องของคนขับครับก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยนะครับ นะครับหน้าปัดก็ถือว่าดูดีนะครับเนาะเนี่ยตัวนี้เขาทำมาว่าเป็นเหมือนหนังนะครับแต่นี้เป็นพลาสติกธรรมดานะครับแต่ก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเลยนะครับรุ่นนี้นะนี่แล้วก็มีสายเสียบตรงนี้ด้วยเอาไว้แบบว่าเผื่อเราจะวางของวางอะไรตรงนี้นะครับเนาะในเรื่องของนี่ครับที่บังแดดก็เป็นแบบธรรมดา นะครับที่บังแดดธรรมดา นะครับธรรมดาเนาะแต่เด่นของเขาคือแอร์หลังเนี่ยที่ผมชอบมากกับเกียร์หก speed นะครับ ในเรื่องของเครื่องเล่นนะครับก็จะมี เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะครับเนาะเชื่อมต่อ iPod ได้ นะครับแต่ยังเชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้แต่ถ้าเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะครับคุณลูกค้าถือว่าคุ้มค่ามากนะครับกับรถตัวนี้ เนื่องจากว่ารถตัวนี้นะครับเนี่ยที่ปุดเอ่อที่เปิดอยู่ตรงนี้นะครับเปิดฝาถังน้ำมันเนาะเปิดตรงนี้นะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับวิธีเติมน้ำมันที่ถูกต้องเนี่ยให้ดูที่ฝาถังนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะพอเราเปิดฝาถังปั๊บเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าวิธีดูว่ารถคันแต่ละคันเนี่ยเติมน้ำมันอะไรบ้างเนี่ยที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องดูที่ฝาถังเลยนะครับ อ่าฝาถังจะเป็นอย่างนี้ครับคุณลูกค้านี่ดีเซลก็เติมดีเซลนะครับห้ามเติมอย่างอื่นที่ระบุนอกจากฝาถังยกเว้นเบนซินนะครับ ถ้าเป็นรถเบนซินเนี่ยมันจะเติมว่าต่ำสุดได้ถึง เก้าสิบเอ็ด ก็เติม อี ยี่สิบ อย่างนี้ไม่ได้เป็นต้นนะครับเนาะแต่ก็ดีที่สุดก็คือเติมตามฝาถังเลยครับเขารองรับมาอย่างดีนะครับก็มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเติมแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนอย่าลืมเด็ดขาดนะครับเจ้าตัวนาวาร่าตัวนี้นะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด พี่ราคาขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะถือว่าคุ้มมากนะครับผมจากค่างวดแถมยังมาพร้อมโปรโมชั่นบุฟเฟ่ต์อีกนะโปรโมชั่นตัวนี้ก็คือจากงวดปกติ หกเจ็ดพัน ใช่ไหมผมให้พี่ผ่อน สามพัน ตลอดทั้งปีไปก่อนเลยในเรื่องของปีแรกนะปีนี้นะแล้วหมดจากปีนี้ก็ผ่อนอยู่ที่ หกเจ็ดพัน นะครับเพราะมันช่วยเราอีกตั้ง สี่หมื่น บาทสำหรับคันนี้เครดิตดีชื่อชัดเจนฟรีหมดทุกอย่างครับค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันภัยผมฟรีให้หมดเลยนะครับถ้าสนใจคันนี้โทรหาป๊อปเท่านั้นเลยนะครับพี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ ครับรับรองไม่มีผิดหวังแน่นอนเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมเลยครับป๊อปอายซันเนโตสวัสดีครับ เพื่อให้รถสวยๆไปอยู่บนหน้าจอของคุณกดที่ Subscribe ได้เลยครับตรงนี้นะครับตรงนี้กดเลยครับกดเลยกดหรือยังครับถ้ากดแล้วขอบคุณมากครับ